หวัดดี มึงชื่ออะไร โอเค แป๊บ กลับมาแล้ว คนเทพ คนเทพกลับมาแล้ว ลุยกันเป่าเขาเพะ มึงหันไปไหน หันกลับมา นั่นแหละ อืมวันนี้เกิดมาเดี๋ยวความ ความหวัง โอ้ my god I just want to remember a bit of the ski. I did see how to remember a bit of the ski. ฝากต้มยำกุ้งอันหนึ่ง
อะไรเด้ง
ต้มยำกุ้ง แตกเรียบร้อย ดูปาร์ตี้ เล่นแอปเปิ้ล